ยากจนน้องคนนี้อยู่ม.4 นะคะแล้วสอบติดโรงเรียนเตรียมทหารเนี่ยอันดับ1ทั้ง3เหล่าทัพสุดท้ายน้องเลือกทหารบกนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยมีเคล็ดลับการเรียนเก่งของน้องมาด้วยนี่ค่ะโซเชียลแห่แชร์ภาพประทับใจนะคะนี่คือคุณพ่อเพราะคุณพ่อมีอาชีพขับรถบรรทุกน้องคนนี้ชื่อธารากรทองหนูนุ้ยอายุ17ปีเป็นนักเรียนชั้นม.4 โรงเรียนเบญจมมหาราชจังหวัดอุบลราชธานีค่ะสอบติดอันดับที่1โรงเรียนเตรียมทหารทั้ง3เหล่าทัพและติดอันดับที่8ของเหล่าตำรวจทีนี้ที่เป็นที่พูดถึงกันมากนะคะก็คือว่าน้องธารากรเนี่ย ติดอันดับ1 3เหล่าทัพแต่ไม่มีเงินที่จะเดินทางมามอบตัว ผู้สื่อข่าวเราคุยกับน้องนะคะน้องเล่าให้ฟังทางโทรศัพท์บอกว่าตอนนี้ได้ไปรายงานตัวแล้วคุณไก่
ครับ
มีคนช่วยเหลือเยอะแยะเลยนะคะมอบทุนให้น้องเป็นทุนการศึกษาแล้วก็มารายงานตัวเข้าเรียนโรงเรียนเตรียมทหารที่นครนายกเรียบร้อยแล้วน้องเล่าให้ฟังว่าที่สอบได้คะแนนดีก็เพราะว่ามีหลักในการเรียนคือพยายามตั้งใจเรียนในห้องให้มากที่สุดฟังทุกคำพูดที่คุณครูพูดจดเอาไว้รอบหนึ่งเสร็จแล้วเอาที่จดไว้นั่นนะคะเอามาสรุปอีกรอบทีหลังแล้วก็เอาที่สรุปมาอ่านอีกรอบหนึ่ง นี่คือเคล็ดลับการเรียนเก่งของน้องนะคะ น้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยไปสอบทีนึงแล้วค่ะแล้วปรากฏว่าสอบติด4เหล่านี่แหละแต่ตกด้านสายตาด้านร่างกายพอมาปีนี้ก็เลยมาทบทวนว่ายังบกพร่องเรื่องอะไรก็ไปพยายามแก้ไขส่วนที่บกพร่องทีนี้พอสอบติดอันดับหนึ่งคำถามคือเราจะเลือกอะไรอ่ะ
อืม
อันดับหนึ่งหมดเลย3เหล่าทัพเลยทัพบกทัพเรืออากาศน้องบอกว่าจะเรียนทหารบกค่ะเพราะว่าบ้านของน้องนะคะที่ภูสิงห์ศรีสะเกษอยู่ห่างจากชายแดนประมาณ12กิโลเมตรเมื่อปี53มีการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาก็ได้ทหารบกนี่แหละไปช่วยผมกับช่วยครอบครัวเอาไว้แล้วน้องก็บอกด้วยว่าการที่คุณพ่อคุณแม่ฐานะยากจนไม่เป็นปัญหาไม่เป็นอุปสรรคต่อการเรียนค่ะ
ผมพยายามตั้งใจเรียนในห้องให้ได้มากที่สุดครับพยายามฟังทุกคำพูดที่ครูพูดเลยครับ แล้วก็จดบันทึกออกมาครับแล้วนำมาสรุปอีกครั้งใหม่ในภายหลังแล้วก็มาอ่านอีกรอบครับผมเตรียมตัวมาสองปีแล้วครับผม drop เรียนด้วยครับปีที่แล้วผมสอบติดทั้งสี่เราเองครับแต่ว่าตกสายตาตกร่างกายปีนี้ก็เลยต้องมาสอบใหม่อีกรอบทบทวนเนื้อหาที่เรียนมาอีกครั้งแล้วก็พยายามจับประเด็นให้ได้มากขึ้นกับประเด็นที่ออกสอบจริงๆไม่ใช่ว่าอ่านหนังสือทุกตัวที่เจอครับ
ที่เราได้ทั้งหลายเหล่าตัวนี้เนี่ยเราจะเอาเหล่าไหนครับ
ทหารบกครับ
นี่ค่ะตอนนี้ได้รับการช่วยเหลือแล้วนะคะทั้งจากแม่ทัพภาคที่2พลโทธเนศวงศ์ชอุ่มก็ช่วยเหลือน้องเบื้องต้นทางผอ.โรงเรียนเบญจมมหาราชที่อุบลราชธานีค่ะบอกว่าโรงเรียนก็ช่วยจัดหาทุนให้น้องส่วนหนึ่งด้วยค่ะ
ครับ